ศิรัถยา พาเพลินวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมออกมาเพลินกันนะคะที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ค่ะสถานที่ซึ่งมีความสำคัญนะคะเป็นการเล่าเรื่องราวของกรุงรัตนโกสินทร์รูปแบบใหม่น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราได้ติดตามกันแน่นอนนะคะข้างหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือจุดชมวิวที่สวยที่สุดบนอาคารแห่งนี้ด้วยค่ะด้านหลังดิฉันก็มีทั้งภูเขาทองนะคะโลหะปราสาทวัดราชนัดดานะคะรวมทั้งถนนราชดำเนินด้วยค่ะซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจแต่เราจะมาพูดคุยกันก่อนถึงที่มาความสำคัญและวัตถุประสงค์ของนิทรรศน์รัตนโกสินทร์กันนะคะกับคุณธนาคชาไพรค่ะซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากองโครงการธุรกิจสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนาคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะก่อนอื่นได้สอบถามถึงที่มาและก็ความสำคัญของนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ก่อนค่ะ
ครับ ก็ต้องเรียนว่านะครับสำหรับที่มาของอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับก็ เรียกได้ว่าเกิดจากความตั้งใจที่ดีของผู้ใหญ่ใจดีหลายๆฝ่ายนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันที่จะ
ค่ะ
สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับถนนราชดำเนินนะครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเนื่องจากถนนราชดำเนินเราจะทราบอยู่แล้วว่าชื่อถนนเนี่ยที่ใช้ว่าราชดำเนินนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองกันว่า ควรจะทำอะไรที่ให้เกิดความสง่างามสมกับชื่อของถนนนะครับก็เลยมีแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่ถนนราชดำเนินเกิดขึ้นนะครับซึ่งแผนแม่บทตัวนี้เองเนี่ยก็ได้มองว่าการพัฒนาพื้นที่ถนนราชดำเนินเนี่ยจะต้องทำให้มีความยั่งยืนด้วยนะครับอย่างโครงการที่ทำไปแล้วก็อย่าง
ค่ะ
ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะครับที่ได้มีการเปิดมุมมองโลหะปราสาทให้สวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่
ค่ะ
ประกอบพิธีรัฐพิธีต่างๆที่สำคัญอย่างเวลาแขกบ้านแขกเมืองมานะครับมีการแลกกุญแจเมืองก็มาที่ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะครับเราก็เลยคิดว่าเราก็ถ้าเราย้อนไปในตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับตรงจุดนี้ก็เหมือนกับเป็นประตูเพื่อเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์ในอดีตนะครับเพราะว่าผ่านข้ามสะพานผ่านฟ้ามานะครับเราก็จะเจอกำแพงเมืองนะครับแล้วก็จะมาเจอลานพระพลาแล้วก็มาเจออาคารหลังนี้เป็นอาคารหลังแรกนะครับเราก็เลยคิดว่าก่อนที่นักท่องเที่ยวหรือใครต่อใครเนี่ยจะมุ่งตรงไปสู่พระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่สวยงามที่ทั้งนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะชาวไทยหรือชาวต่างชาติต่างก็จะให้ความสนใจแล้วก็ไปชมกันเราก็เลยคิดว่าเพราะฉะนั้นณจุดนี้เราควรจะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้หรือแหล่งข้อมูลเพื่อให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเรียนรู้ได้มารับทราบข้อมูลเกิดความเข้าใจก่อนที่จะไปชมยังสถานที่จริงนะครับก็เลยเป็นที่มาของการก่อตั้งอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ขึ้นมาเนี่ยครับ
ค่ะ นี่คือที่มานะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เองก็มีการจัดแสดงเป็น9ห้องด้วยกัน
ใช่ครับ
ถามความสำคัญของแต่ละห้องนะคะโดยภาพรวมแล้วเนี่ย9ห้องเราต้องการสื่ออะไรกับคนที่เข้ามาชมในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์บ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนถึงวัตถุประสงค์ก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งอาคารเนี่ยเรามี3 3วัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับวัตถุประสงค์แรกก็เพื่อให้อาคารหลังนี้อาคารหลังนี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ศิลปะและก็วัฒนธรรมในยุครัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ที่2ก็คือเพื่อให้คนไทยนะครับโดยเฉพาะเยาวชนไทยเนี่ยได้ภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมนะครับที่บรรพชนของเราได้สั่งสมสืบทอดมาอย่างยาวนานแล้วก็ที่สำคัญวัตถุประสงค์ที่3นะครับก็คือให้สถานที่แห่งนี้ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครอีกแห่งหนึ่งบนถนนราชดำเนินนะครับที่นักท่องเที่ยวเมื่อได้เข้ามารับรู้ข้อมูลต่างๆแล้วแล้วไปชมสถานที่จริงก็ทำให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนื้อหาการจัดแสดงใน9ห้องเนี่ยก็จะเรียงร้อยข้อมูลให้ตอบสนองกับวัตถุประสงค์ดังกล่าวโดยเฉพาะศูนย์เรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งห้องแรกเลยก็คือห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์นะครับเราก็จะนำเสนอตั้งแต่เมื่อครั้งเริ่มแรกสถาปนากรุงเลยนะครับว่ามีจุดเริ่มต้นก่อกำเนิดมายังไงนะครับจากนั้นเราก็จะไปสู่ห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามนะครับเราจะได้เห็นความงามของสถาปัตยกรรมนะครับโดยเฉพาะพระบรมมหาราชวังที่เรานำแบบจำลองเรียกได้ว่าตอนนี้คือสมบูรณ์แบบที่สุดของพระบรมราชวังใช่ครับมาจัดแสดงให้ได้ชมกันนะครับก็จะมีเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในพระราชฐานไม่ว่าจะเป็นชั้นนอกชั้นกลางชั้นในนะครับอย่าง
ค่ะ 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 ในประเทศเลย ค่ะ ค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยได้ชมการเปลี่ยนเครื่องทรงของพระแก้วมรกตครบทั้ง3ฤดูนะครับมาที่นี่ก็จะได้ชมว่าภายในไม่ต้องรอครบปีครับมาที่นี่เพียงไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้เห็น การเปลี่ยนเครื่องทรงของพระแก้วมรกตครบทั้ง3ฤดูนะครับ
ค่ะ
จากห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามแล้วเราก็จะเข้าสู่ห้องเรืองนามมหรสพศิลป์นะครับก็จะจำลองบรรยากาศการสมโภช
ค่ะ
งานสมโภชในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับจะเห็นใช่ครับจะเห็นว่างานมหรสพที่อยู่รอบตัวเราในสมัยนั้นเนี่ยมันมีการละเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับที่น่าสนใจแล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในห้องถัดไปนะครับ
งานมหรสพต่างๆค่ะ
แล้วก็ถัดจากห้องเรืองนามมหรสพศิลป์แล้วก็จะเป็นห้องลือระบินพระราชพิธีนะครับซึ่งเราจะได้พบกับพระราชพิธีอันเกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์และก็ประชาชนนะครับที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากห้องลือระบินพระราชพิธีเราก็จะไปสู่ห้องสง่าศรีสถาปัตยกรรมนะครับก็จะได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
ความงามของสถาปัตยกรรมวิวัฒนาการของสถาปัตยกรรมผ่านการแสดงของวังวัดและก็บ้านนะครับก็มีกิจกรรมมีการละเล่นให้โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยได้เล่นกันมีการพายเรือมีการขี่ม้ามีการขับรถนะครับผ่านการชมสถาปัตยกรรมในยุคต่างๆนะครับจากห้องสง่าศรีสถาปัตยกรรมแล้วก็จะไปห้องดื่มด่ำย่านชุมชนนะครับเราจะได้เห็นงานศิลป์งานหัตถกรรมในชุมชนต่างๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งช่วงนี้เรานำมาจัดแสดง
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
12 ชุมชนด้วยกันนะครับจากห้องดื่มด่ำย่านชุมชนเราก็จะไปสู่ห้องเยี่ยมยนถิ่นกรุงนะครับซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่เรียกว่าเป็นที่โปรดปรานของเด็กๆมากเพราะว่าจะได้ถ่ายรูปแล้วก็ผู้ชมก็จะได้เป็นการ์ตูนแอนิเมชัน
ค่ะ เอาตัวเองเป็นแอนิเมชันเลย
ในห้องนี้ด้วย ใช่ครับ
ค่ะ
จากห้องเยี่ยมยนต์ถิ่นกรุงก็จะเข้าไปสู่ห้องเรืองรุ่งวิถีไทยนะครับซึ่งห้องนี้ก็จะนำเสนอวิถีชีวิตของคนในยุครัตนโกสินทร์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะครับผ่านวิวัฒนาการการใช้เรือใช้รถรางแล้วก็มาสู่รถไฟฟ้าในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องดวงใจปวงประชานะครับเราจะได้พบกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีตั้งแต่รัชกาลที่
ค่ะ
1 จนถึงรัชกาลปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ
แหมรู้แบบนี้แล้วนะคะ9ห้องน่าสนใจทีเดียวนะคะนอกเหนือจากศิลปวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ที่เราจะได้เรียนรู้แล้วนะคะยังมีเครื่องเล่นที่น่าสนใจให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเข้าถึงเรื่องราวเหล่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะต้องบอกว่าขอตัวคุณธนาก่อนดีกว่านะคะต้องรีบไปพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกันแล้วว่า9ห้องแต่ละห้องมีอะไรที่เป็นไฮไลท์สำคัญบ้างนะคะแต่ที่สำคัญตอนนี้ขอบคุณคุณธนามากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ
เราไปติดตามกันเลยค่ะว่าแต่ละห้องนั้นจะมีอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ ห้องแรกนะคะที่เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันก็คือรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ค่ะซึ่งจะเล่าถึงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะคะตามเฟิร์นเข้ามาในห้องกันเลยดีกว่าค่ะ
ข้อมูลอันเกี่ยวข้องกับกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่แรกเริ่มสถาปนา มา
สำหรับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นั้นอยู่ภายใต้แนวคิดของนพรัตน์หรือแก้วมิ่งมงคล 9 ประการ อันประกอบไปด้วย เพชร บุษราคัม โกเมน เพทาย ไพฑูรย์ มรกต มุกดาหาร นิลกาฬ และทับทิมค่ะ
ครั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสถาปนาราชธานีใหม่ ภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาในอดีต จึงได้สะท้อนให้ปรากฏแจ่มชัดยิ่งขึ้นอีกครั้ง เพื่อประโยชน์สุขของปวงพสกนิกรเป็นที่ตั้ง พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ว่าจะทรง
ตั้งใจจะอุปถัมภก จะยกยอวรพุทธศาสนา จะป้องกันขอบคันทเสมา จะรัก
นั่นเป็นเพียงภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ว่าในรายละเอียดแล้วห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ฉายอะไรให้เราดูบ้างพูดคุยกับน้องกุ้งนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลห้องนี้สวัสดีค่ะคุณกุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างคะสำหรับรายละเอียดที่น่าสนใจในห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์
ค่ะภายในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ฉายภาพยนตร์นะคะที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับห้องกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและต่อด้วยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
ค่ะวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยน่าตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนคะ
วิธีการเล่าเรื่องของห้องนี้นะคะห้องนี้จะก่อนอื่นบอกว่าเป็นห้องฉายภาพยนตร์ใช่ไหมคะก็จะมีในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโมเดลจะเป็นโมเดลของวัดพระศรีสรรเพชญแล้วก็พระราชวังโบราณในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะพอต่อมาเข้าในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโมเดลของพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดารามที่สร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่1ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วทางด้านของเทคนิคที่นำมาใช้เนี่ยมีความตื่นตาตื่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็จะมีในรูปแบบของ4มิติค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ทั้งสัมผัสได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีไอน้ำพุ่งลงมา ใช่เหมือนฝนตก
ค่ะครบวงจรเลยทีเดียว 4 มิติเลยด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
นี่เป็นเพียงห้องแรกเท่านั้นนะคะสำหรับนิรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์นะคะแต่ว่ายังมีอีกหลายห้องที่น่าสนใจทีเดียวค่ะคุณผู้ชมที่อยากติดตามต้องคอยรับชมศิรัถยา พาเพลินนะคะวันนี้ขอบคุณคุณกุ้งมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราสองคนนะคะลา MJ ปอมและ MJ ทีน่าไปก่อนนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่ายังมีเรื่องราวสนใจต่างๆอีกมากมายที่นี่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ
ล้ำค่าของโลกนี้ มั่นในประเพณี